สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิชาเจ้าเพ็งนะคะ รหัสนักศึกษา หกห้าสี่หกเจ็ดศูนย์สองศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวศิลาพรจันทรัตน์ค่ะ รหัสนักศึกษานะคะ หกห้าสี่หกเจ็ดศูนย์สองศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะก็จะมา นำเสนอใน หัวข้อนะคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะคะ จากที่กลุ่มของดิฉันได้สรุปนะคะ ก็สรุปได้เป็นหัวข้อดังนี้นะคะ ก็คือให้มีกลไกและระบบการผลิตคัดกรองและพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพนะคะ ก็คือให้ครูมีจิตวิญญาณในความเป็นครูนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการศึกษาภาคบังคับนะคะ แล้วก็มีความถนัดของตนนะคะ และมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวชุมชน สังคม และก็ประเทศชาตินะคะ แล้วก็ปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้นนะคะ จัดตั้งกองทุนเพื่อใช้ในการ ช่วยเหลือผู้ขาดแคลนนะคะ แล้วก็เด็กเล็กนะคะได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษานะคะ ตามมาตราที่ ห้าสิบสี่ วรรคที่สองนะคะ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีวินัยนะคะ ภูมิใจในชาตินะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญค่ะ แล้วก็ปฏิรูปการศึกษานะคะ แล้วก็ศึกษานะคะตามความต้องการในระดับในระดับต่างๆนะคะ รวมทั้งส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูในยุทธศาสตร์แห่งชาติ ยี่สิบ ปีนะคะ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะ อันนี้เรายกตัวอย่างมาเรื่องด้านการศึกษานะคะ จะยกมาทั้งหมด หก ยุทธศาสตร์นะคะ เรามาดูเลยค่ะในยุทธศาสตร์แรกนะคะ ก็คือการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของสังคมและประเทศชาตินะคะ ยุทธศาสตร์ที่สองก็คือการผลิตและการพัฒนากำลังคน การวิจัยและการและนวัตกรรมนะคะ เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศค่ะ ต่อไปยุทธศาสตร์ที่สามนะคะ ก็คือการพัฒนาศักยภาพของคนทุกช่วงวัยนะคะ และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ค่ะ ต่อไปยุทธศาสตร์ที่สี่นะคะ ก็คือการสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาค่ะ ต่อไปยุทธศาสตร์ที่ห้านั่นเองนะคะ ก็คือการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อไปยุทธศาสตร์ที่หกนะคะ ก็จะเป็นการพัฒนาประสิทธิภาพและ ประสิทธิภาพของระบบการบริหารการศึกษานั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่ายุทธศาสตร์ที่หนึ่งนะคะเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ ในการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของสังคมและประเทศชาตินะคะ ก็คือคนทุกช่วงวัยนะคะมีความรักในพระมหากษัตริย์อันเป็นชาติ ก็คือนะคนทุกช่วงวัยนะคะมีความ ก็คือคนทุกช่วงวัยนะคะมีความรักในสถาบัน ของพระมหากษัตริย์นะคะและยึดมั่นในระบบ ประชาธิปไตยนะคะ ก็คือ คนทุกช่วงวัยนะคะมีความรักในสถาบันหลักของชาตินะคะและยึดมั่นการปกครองระบบประชาธิปไตยนะคะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คนทุกช่วงวัยนะคะในเขตพัฒนาพิเศษนะคะเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะและพื้นที่พิเศษได้รับการศึกษาและเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ คนทุกช่วงวัยนะคะได้รับการศึกษา อ่า และการดูแลปกป้องภัยจากการคุกคามนะคะในชีวิตรูปแบบใหม่นะคะ ต่อไปยุทธศาสตร์ที่สองนะคะก็คือการผลิตพัฒนาและกำลังคนในการวิจัยนวัตกรรมนะคะเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะก็คือกำลังคนนะคะมีทักษะที่สำคัญนะคะจำเป็นและมีสมรรถนะตรงตามความต้องการของตลาดงานนะคะและพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ สถาบันการศึกษานะคะและหน่วยงานที่จัดการศึกษานะคะ ผลิตบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็เป็นเลิศเฉพาะด้าน การวิจัยนะคะและพัฒนาเพื่อสร้างองค์ความรู้นะคะและนวัตกรรมที่สร้างผลผลิตนะคะและมูลค่าทางเศรษฐกิจนั่นเอง ต่อไปเรามาดูยุทธศาสตร์ที่สามนะคะก็คือการพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัยค่ะและสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ อ่าเรามาดูนะคะก็คือผู้เรียนนะคะมีทักษะและมีคุณลักษณะนะคะพื้นฐานของพลเมืองไทยและคุณลักษณะนะคะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คนทุกช่วงวัยนะคะมีทักษะความเรียนรู้ความสามารถและสมรรถนะตามมาตรฐานการศึกษานะคะ และมาตรฐานวิชาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ตามศักยภาพค่ะ ต่อไปสถานศึกษาทุกระดับการศึกษานะคะสามารถจัดกิจกรรมและกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรอย่างมีคุณภาพและมาตรฐานค่ะ แล้วก็แหล่งเรียนรู้สื่อตำรานวัตกรรมนะคะและการ และสื่อการเรียนนะคะมีคุณภาพและมาตรฐานและได้รับและมีมาตรฐานนะคะ ต่อไประบบกลไกการวัดนะคะแล้วก็ติดตามแล้วก็มีประเมินผลนะคะอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อไประบบการผลิตครูนะคะอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาให้ได้มาตรฐานระดับสากลค่ะ ต่อไปนะคะครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษานะคะได้รับการพัฒนาสมรรถนะตามมาตรฐานนั่นเองนะคะนะคะเรามาดูยุทธศาสตร์ที่สี่นะคะคือการสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษานะคะก็คือผู้เรียนทุกคนนะคะได้รับโอกาสและความเสมอภาคในการเข้าถึง ในการเข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพนะคะ และคือเพิ่มโอกาสทางการศึกษานะคะผ่านเทคโนโลยีนะคะเพื่อการศึกษาสำหรับคนทุกช่วงวัยค่ะ แล้วก็ระบบข้อมูลรายบุคคลนะคะสารสนเทศทางการศึกษาที่ควบที่ครอบคลุมและถูกต้องนะคะ แล้วก็คนทุกช่วงวัยนะคะมีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะและ แล้วก็หลักสูตรแหล่งการเรียนรู้สื่อการเรียนรู้มีอ่าที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะแล้วก็การวิจัยเพื่อพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมนะคะเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเองนะคะ ต่อไปละค่ะ เรามาดูยุทธศาสตร์สุดท้ายกันนะคะ ก็คือยุทธศาสตร์ที่หกนะคะ ก็คือการพัฒนาประสิทธิภาพของระบบการบริหารการศึกษานะคะ ก็จะมีโครงสร้างบทบาทและระบบการบริหารการศึกษาที่มีความคล่องตัวอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะ แล้วก็ระบบการบริหารการจัดการศึกษานะคะ ที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลส่งผลต่อคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาค่ะ ทุกภาคส่วนของสังคมนะคะ มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ค่ะ กฎหมายและรูปแบบการจัดการบริหารนะคะ การจัดการทรัพยากรทางการศึกษา รับรองลักษณะที่แตกต่างกันของผู้เรียน สถานศึกษาและความต้องการกำลังแรงงานของประเทศค่ะ ระบบบริหารงานบุคคลของครู อาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาที่มีความที่มีความเป็นธรรม สร้างขวัญกำลังใจ และส่งเสริมให้ปฏิบัติงานได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง และ สิบสาม ค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ เราจะแบ่งเป็น สี่ หลักนะคะ จะแบ่งเป็น สี่ หัวข้อก็คือ หนึ่ง จะเป็นเป้าหมายหลัก สอง ยุทธศาสตร์ สาม พันธกิจ และ สี่ วิสัยทัศน์นะคะ ต่อไปเรามาดูเป้าหมายหลักกันก่อนนะคะ เป้าหมายหลักก็คือคุณภาพการศึกษาของไทยนะคะ ต้องดีขึ้นแล้วก็มีคุณธรรม มีจริยธรรมนะคะ มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาในอนาคตค่ะ กำลังคนที่ได้รับการผลิตและพัฒนาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันของประเทศนะคะ มีองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะ สนับสนุนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน คนไทยได้รับโอกาสในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตนะคะ ระบบบริหารการจัดการศึกษานะคะ มีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนค่ะ ต่อไปเรามาดูวิสัยทัศน์นะคะ ก็คือมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรมนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่มีความสุขในสังคมค่ะ ต่อไปจะเป็นพันธกิจนะคะ พันธกิจก็คือข้อแรกก็คือยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับสู่สากลค่ะ ข้อสองนะคะ เสริมสร้างโอกาสเข้าถึงบริการทางการศึกษาของประชาชนทั่วถึงและเท่าเทียมค่ะ สามนะคะ พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาลค่ะ ต่อไปสุดท้ายนะคะ เรามาดูยุทธศาสตร์ค่ะ ก็คือพัฒนาหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้ การสอน การประเมินผลนะคะ ผลิตและพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ผลิตและพัฒนางานวิจัยที่สอดคล้องกับความต้องการของประเทศชาตินะคะ ส่งเสริมและพัฒนาระบบเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ เพื่อการศึกษาค่ะ ขยายโอกาสการเข้าถึงบริการการศึกษานะคะ และเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตค่ะ พัฒนาระบบบริหารการจัดการและส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนนะคะ มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพระราชบัญญัติการศึกษาไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิชาเจ้าเพ็งนะคะ รหัส หกห้าสี่หกเจ็ดศูนย์สองศูนย์หนึ่งสี่ นะคะ ต่อไปจะเป็นหัวข้อ ของพระราชบัญญัติการศึกษาไทย พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติมีทั้งหมดฉบับที่ สอง สาม และ สี่ นะคะ ฉบับที่สองนะคะ มาตราที่ สามสิบเอ็ด กระทรวงมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับส่งเสริมและกำกับดูแลการศึกษาทุกระดับทุกประเภทนะคะ กำหนดนโยบายและมาตรฐานการศึกษา สนับสนุนทรัพยากรเพื่อการศึกษาและประสานงาน ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และกีฬาเพื่อการศึกษานะคะ มาตราที่ สามสิบสอง นะคะ การจัดระเบียบการบริหารในกระทรวงให้มีองค์กรหลักที่เป็นบุคคลในรูปสภาหรือในรูปคณะกรรมการจำนวน สี่ องค์กรได้แก่สภาการศึกษา คณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการอาชีวศึกษา คณะกรรมการอุดมศึกษา มาตรา สามสิบสาม การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยึดเขตพื้นที่การศึกษาโดยนึกถึงปริมาณสถานศึกษาจำนวนประชากรนะคะ เว้นและก็ความเหมาะสมด้านอื่น เว้นแต่การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามกฎหมายว่าด้วยการอาชีวศึกษา พระราชบัญญัตินะคะ ฉบับที่สองนะคะ มาตรา สามสิบห้า คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่พิจารณาเสนอนโยบาย แผนพัฒนามาตรฐาน และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการ เศรษฐกิจและแผนการศึกษาแห่งชาติ การสนับสนุนทรัพยากร การติดตามตรวจสอบและประเมินผล การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรา สามสิบแปด ในแต่ละเขตพื้นที่การศึกษา ให้มีคณะกรรมการและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีอำนาจหน้าที่ในการกำกับดูแลจัดตั้งยุบรวมหรือเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตในเขตพื้นที่การศึกษา มาตรา สี่สิบ นะคะ ให้มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาระดับอุดมศึกษา ระดับต่ำกว่าปริญญา และสถานศึกษาอาชีวศึกษาของแต่ละสถานศึกษา เพื่อทำหน้าที่กำกับและส่งเสริมสนับสนุนกิจการของสถานศึกษา พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับที่สามนะคะ มาตรา สามสิบเจ็ด การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ยึดเขตพื้นที่การศึกษา โดยคำนึงถึงระดับของการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนสถานศึกษา จำนวนประชากรวัฒนธรรม และความเหมาะสมด้านอื่นด้วย เว้นแต่การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามกฎหมายว่าด้วยการอาชีวศึกษา พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับที่สี่ มาตรา สามสิบเอ็ด กระทรวงมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริมและกำกับดูแลการศึกษาทุกระดับทุกประเภท และการอาชีวศึกษา แต่ไม่รวมถึงการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงอื่นที่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะ มาตรา สามสิบเจ็ด การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ยึดเขตพื้นที่การศึกษา โดยคำนึงถึงระดับของการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนสถานศึกษา จำนวนประชากรวัฒนธรรม และความเหมาะสมด้านอื่นด้วย เว้นแต่การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามกฎหมายว่าด้วยการอาชีวศึกษา มาตรา สามสิบสอง การจัดระเบียบการบริหารราชการในกระทรวง ให้มีองค์กรหลักที่เป็นคณะบุคคลในรูปสภา หรือในรูปคณะกรรมการจำนวน สาม องค์กรได้แก่ สภาการศึกษา คณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการอาชีวศึกษา ต่อไปนะคะ มาตรา สี่สิบเจ็ด ให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาระดับอุดมศึกษาประกอบด้วย ระบบการประกันคุณภาพภายในและภายนอกค่ะ มาตรา สี่สิบเก้า ให้มีสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา มีฐานะเป็นองค์การมหาชน ทำหน้าที่พัฒนาเกณฑ์วิธีการประเมินคุณภาพภายนอก และทำการประเมินผลการจัดศึกษา มาตรา ห้าสิบเอ็ด ในกรณีที่ผลการประเมินภายนอกของสถานศึกษาใดไม่ได้มาตรฐานที่กำหนดให้ สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ต่อไปเป็นแผนการศึกษาแห่งชาติ พศสองห้าหกศูนย์ถึงสองห้าเจ็ดเก้า แผนการศึกษาแห่งชาตินะคะ มีวิสัยทัศน์ดังนี้ คนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มี หก ยุทธศาสตร์ด้วยกันนะคะ หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของสังคมและประเทศชาติ สอง การผลิตและพัฒนากำลังคน การวิจัยและนวัตกรรม เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันระดับประเทศ สาม การพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัย และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สี่ การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา การจัดการศึกษาเพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หก การพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบริหารการจัดการศึกษา ต่อไปเป็นเป้าหมายนะคะ การเข้าถึงการศึกษาความเท่าเทียมคุณภาพประสิทธิภาพ ตอบโจทย์บริบทที่เปลี่ยนแปลง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะได้สังคมแห่งการเรียนรู้และคุณธรรม มุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน หลักสูตรแกนกลางนะคะผู้คณะจัดทำเนี่ย สอนอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศหรือภาษาอังกฤษนะคะ หลักสูตรแกนกลางนะคะ สาระสำคัญ ภาษาเพื่อการสื่อสาร คือใช้ในการฟังพูดอ่านเขียนแลกเปลี่ยนข้อมูลและข่าวสาร ภาษาและวัฒนธรรมก็คือใช้เชื่อมความสัมพันธ์ ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมของเจ้าของภาษา ภาษากับความสัมพันธ์กับกลุ่มสาระอื่น เพื่อเชื่อมเชื่อมโยงการเรียนรู้กับกลุ่มสาระอื่น ภาษากับความสัมพันธ์กับชุมชนและโลกนะคะ การใช้ภาษาต่างประเทศในสถานการณ์ต่างๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ทั้งในชุมชนและสังคมโลก สาระและมาตรฐานการเรียนรู้ในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ มีทั้งหมด สี่ สาระ คือ หนึ่ง ภาษาเพื่อการสื่อสาร สอง ภาษาและวัฒนธรรม สาม ภาษากับความสัมพันธ์กลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น สี่ ภาษากับความสัมพันธ์กับชุมชนและโลก การประเมินผลการเรียน เราก็จะมาประเมินจากการเรียนรู้วิชารายวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติม การอ่านคิดวิเคราะห์เขียนและลักษณะคุณขออภัยค่ะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การเปลี่ยนแปลงผลการเรียน การเลื่อนชั้น การซ้ำชั้น และการลงทะเบียนเรียนในรายวิชาต่างๆ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะกลุ่มของดิฉันนะคะก็จบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะหากกลุ่มของดิฉันผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามาทำคอนเทนต์นะคะอาทิตย์แรก วันนี้อะค่ะ
ส่วนมากจะไปทางนวดทางที่สามแยกตรงนั้นน่ะ
เรียนแบบ ก็ชิวๆอะ
สัตว์ทางนู้นเลยคือไม่ต้องมารถติดอยู่ในลาดอ่ะ
อยากให้อาจารย์ปล่อยแล้ว